จะให้คุณผู้ชมดูนะคะ เวลาล้างน้ำค่ะ คราบเหนียวๆก็ยังติดอยู่นะคะ ตรงที่ตรงที่ยังไม่ได้ขัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันนะคะกับช่อง Aranya Studio ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีขจัดคราบฝังแน่น คราบเหนียวๆนะคะ ขัดออกยากค่ะ จะทำอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
นี่ก็ไปซื้อนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเหมือนกระเบื้องหรือเป็นแจกันนะคะ ที่ไปซื้อมาแล้วมีคราบเนี่ยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะกำลังลดราคาถูกมากนะคะ ก็เลยไปซื้อมานะคะ เขาก็จะมีแบบเป็นคราบๆแบบนี้มา เดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดเอานะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ไปซื้อมามันเป็นคราบนะคะ แช่น้ำแล้วมันไม่ออกนะคะ ใช้น้ำยาอะไรแล้วไม่ออกก็เลยจะมาลองใช้ของ แอมเวย์ Home แอล โอ ซี นะคะ Soft Cleanser ที่เป็นครีมขจัดคราบดูนะคะ ค่ะก็จะมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นตัวของ แอมเวย์ Home แอล โอ ซี Soft Cleanser นะคะ เป็นครีมขจัดคราบนั่นเองค่ะ เอ่อด้วยตัวครีมขจัดคราบตัวนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ แล้วก็ช่วยทำความสะอาดได้เป็นอย่างดีนะคะ มีสารลดแรงตึงผิวที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ และผ่านการทดสอบการระคายเคืองในกลุ่มตัวอย่างจำนวน หนึ่งร้อย รายนะคะ ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาด ใช้ได้กับฝักบัวประตูห้องน้ำนะคะ อุปกรณ์ที่เป็นโครเมียม หัวเตาเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวนะ แอมเวย์ควีนนะคะ และไอคุกนะคะ พร้อมทั้งช่วยขจัดคราบสกปรกที่ขจัดออกยากด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะมาลองใช้กับที่ซื้อมาดูนะคะว่าจะขจัดออกไหมค่ะ
จะให้คุณผู้ชมดูนะคะ เวลาล้างน้ำค่ะ คราบเหนียวๆก็ยังติดอยู่นะคะ ตรงที่ตรงที่ยังไม่ได้ขัด
ก็เนื้อครีมของเขานะคะ ก็จะเป็นครีมแบบเข้มข้นสีขาวนะคะ ใช้ผ้าขัดเอา เนี่ยค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ขัดแล้วนะคะ ออกง่ายมากเลยค่ะ ไอ้ที่เป็นคราบๆขาวๆเนี่ยค่ะ มันจะแบบคราบที่มันมากับตัวแจกันตัวกระเบื้องตัวนี้นะคะ มันจะเหนียวเหนียว นะคะ เป็นขาวๆเหนียวๆนะคะ ก็เลยใช้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของตรงนี้ดูนะคะ ก็ขจัดคราบออกได้ง่ายๆเลยทีเดียวค่ะปกติที่บ้านนะคะ ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ แอมเวย์ อยู่แล้วนะคะ ก็เลยเอาเจ้าตัวนี้นะคะ ที่เป็นครีมขจัดคราบตัวนี้นะคะ มาลองใช้ดูค่ะ ก็ขจัดคราบได้ออกหมดเลยทีเดียวนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวที่ขัดแล้วนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่ามันลื่น ลื่นนะคะ ไม่เหนียวติดมือเหมือน ตัวที่ยังไม่ได้ขัดแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Studio ค่ะ เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ